หลักธรรม ของพระพุทธองค์ ที่ท่านตรัสไว้ สอนไว้ดีแล้วนั้น มีมากมาย ถ้าเราจะไปดูในพระไตรปิฎก แต่สรุปรวบยอดในพระไตรปิฎกที่พระองค์ท่านตรัสไว้ พระไตรปิฎกนั้นก็คือตะกร้า ที่รวบรวม ความหมายนะความหมายคือตะกร้าที่รวบรวม ธรรมะคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไว้นั้น มีตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือ แปดหมื่นสี่พัน เรื่อง แค่ แปดหมื่นสี่พัน เรื่องนี้ พระพุทธองค์ท่านก็ยังตรัสไว้อยู่บอกว่า ท่านเอามาเพียงแค่ยุบมือเดียว ยุบมือเดียวคือ หยิบใบไม้นะ ใบไม้มีเต็มป่า มากมายท่านก็หยิบใบไม้มาแค่หยิบมือเดียว เหมือนกับว่าธรรมะที่ท่านเอามาตรัสไว้สอนไว้นี้ ถ้าจะเอามาตรัสสอนจริงๆธรรมะนี่มีมากมาย แต่ท่านเลือกเฟ้นเอามาแค่ น้อยหนึ่ง คือที่มันเกิดประโยชน์เกิดผล ที่เราจะนำมาใช้ได้เกิดประโยชน์เกิดผลได้จริงๆคือ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น ท่านก็ได้ตรัสได้สอนตามกาลตามเวลา ตามสถานที่และบุคคล ในแต่ละกาลละเวลาและสถานที่แต่ละบุคคล นั้นจะไม่เหมือนกัน แต่ผู้รู้ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ก็ได้จดจำมา เพื่อที่จะนำมาเพื่อเผยแผ่ แก่อริยชนรุ่นหลังได้ได้ยินได้ฟัง <coughs> แล้วนำเอาไปประพฤติปฏิบัตินั่นเอง ดังนั้นแล้วธรรมะของพระพุทธองค์ท่านนั้น แม้จะมีมากมายขนาดไหน เพื่อจะให้อริยชนรุ่นหลัง ได้น้อมนำมาพิจารณาและปฏิบัติตามนั้น ตั้งแต่ขั้นพื้นฐาน หรือแม้ถึงบั้นปลาย ก็จะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ทั้งนั้น เพื่อให้อริยชนรุ่นหลัง ได้เข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์ การเข้าถึงซึ่งธรรมของพระพุทธองค์ตั้งแต่เบื้องต้น จนถึงบั้นปลายคือความพ้นทุกข์ ก็ไม่จำกัด ว่าจะเป็นบุคคลประเภทใด และก็ไม่จำกัดกาลเวลาด้วย ไม่มียกเว้น ว่าจะเป็นบุคคลเพศใด ประเภทใดเลย ซึ่งจะสามารถเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าเราได้ กันทั้งนั้น ที่จะเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้าไม่ได้นั้นก็มีเพียงแต่คือหนึ่งบุคคลที่ประเภทที่ไม่ ไม่ยอมเดินทางคือไม่ยอมประพฤติปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ประเภทที่สองก็คือบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตามหรือเดินตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ยอมเดินให้ถึงที่สุด หยุดบ้าง เบื่อหน่ายบ้างหลงบ้าง ลืมบ้าง ท้อแท้ท้อถอยบ้าง ก็จะย่อมเข้าไม่ถึงธรรมของพระพุทธเจ้า ก็ย่อมจะเข้าถึงความ พ้นทุกข์ไม่ได้ แค่นั้น ดังนั้นแล้วธรรมะของพระพุทธเจ้าที่ท่านตรัสไว้ดีแล้วชอบแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นหมวดใดบทใด ไม่ว่าจะเป็นธรรมอันใด ตั้งแต่พื้นฐานเบื้องต้นจนถึงบั้นปลาย ก็เพื่อปูทางให้ ทุกดวงจิตดวงวิญญาณถ้าเดินตามแล้วไม่ยอมหยุด นั้น เดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์คือการไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดกันได้ทั้งนั้นเลย ทีนี้แล้วนั่น มันก็มาสำคัญที่บุคคลตัวเราเขานี้ ว่าจะยอมเดิน หรือเดินให้ถึงที่สุดไหมแค่นั้นเอง มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าธรรมะ บทนั้นบทนี้เลย มันขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆว่าจะยอมเดินไหม หรือจะไม่ยอมเดิน หรือเดินแล้วจะเดินให้ถึงที่สุดไหม หรือจะหยุดหรือจะลงแค่นั้นเอง นี่แหละจึงว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นทุกคนสามารถเข้าถึงได้ และธรรมะของพระพุทธเจ้านั้น ก็เป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์กันทั้งนั้น คือ ธรรมะของพระองค์นั้นเน้น คือสอนสูงสุดเน้นสูงสุดคือเพื่อความพ้นทุกข์ ถ้าว่าสอนเบื้องต้นชี้ทางบอกเบื้องต้นธรรมะต่างๆทั้งหมดทั้งมวลมานั้น ก็เป็นพื้นฐานรองรับเพื่อความพ้นทุกข์ ทั้งนั้น เพราะธรรมะในพระพุทธศาสนาของพระพุทธองค์นั้น ท่านชี้ ให้เป็นแนวทาง เพื่อให้ทุกดวงจิตดวงวิญญาณเดินให้พ้นออกไปจากวัฏสงสารคือพ้นทุกข์ ออกจากวัฏสงสารไม่ให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด อีกต่อไป หรือแม้มีสังขารร่างกายอยู่ ก็สามารถที่จะอยู่กับโลก ได้อย่างไม่ทุกข์ ถ้ารู้จักนำธรรมะ ที่พระองค์ท่านชี้บอกนั้นมาใช้ เราก็จะอยู่กับโลกได้อย่างไม่ทุกข์มันได้เหมือนกัน นี่ดังนั้นแล้ว ทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับธรรมะโดยตรงว่าจะ ทำให้เราเข้าถึงหรือไม่เข้าถึง มันขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นว่าเราจะยอมเดินตามธรรมะนั้นไหม หรือเราจะเดินตามธรรมะที่พระองค์ชี้บอกนั้น แล้วไปถึง จุดหมายปลายทางไหมเท่านั้น เพราะธรรมะมันเกิดมาจากธรรมชาติที่มันเป็นจริงอยู่แล้วที่พระองค์ท่านตรัส ออกมานั้น เหมือนกับว่าธรรมะหรือธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว มันเป็นไปของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว พระพุทธองค์ท่านเพียงแค่เข้าไปรู้ไปเห็นไปเข้าใจมัน เปรียบเสมือนของที่มันคว่ำอยู่พระพุทธองค์ท่านก็ไปหงายขึ้นมาเพื่อรู้เพื่อให้เห็น แล้วมาชี้บอกเราให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจ แค่นั้นเองและธรรมะเขาก็มีของเขาอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ที่สำคัญคือเราจะเดินเข้าไปหา เพื่อรู้เพื่อเห็นเพื่อเข้าใจนั้นไหม หรือจะเดินให้ถึงที่สุดไหม มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเรากันทั้งนั้น ทั้งนั้นแล้วจงอย่าประมาทสร้างความเพียรในการปฏิบัติภาวนา เพื่อเราจะได้พ้นทุกข์ ออกไปจากวัฏสงสารนี้ได้บ้าง แม้ชาตินี้จะยังไม่พ้นทุกข์ แต่หนทางการที่จะเดินเข้าสู่ความพ้นทุกข์นั้น มันก็จะสั้นลง ถ้าเรายัง ไม่ย่อท้อในการที่จะเดินทาง เข้าสู่ประตูแห่งนิพพานคือความพ้นทุกข์นั้น ขอเจริญธรรม